สวัสดีครับ SSC Watch Review นะครับ SSC Watch Review เราจะรีวิวนาฬิกาต่างๆ ให้เพื่อนๆ ได้รับชมกันนะครับ ซึ่งแต่ละครั้งก็จะเป็นนาฬิกายี่ห้อต่างๆ หมุนเวียนกันไป วันนี้จะเป็นยี่ห้ออะไรเอ่ย ก็มาชมกันนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนาฬิกา Behrens นะครับ Behrens ตัวนี้เนี่ยจะเป็น entry level ของทาง Behrens เขานะครับคำว่า entry level ก็คือตัวเริ่มต้น ซึ่งอย่างที่ผมเคยพูดก็คือนาฬิกา Behrens ไม่เคยทำนาฬิกาที่เป็น 3 เข็มธรรมดา ทุกๆ ตัวจะเป็นฟังก์ชันที่มีความสลับซับซ้อนนะครับ อย่างเช่นนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยวิธีการดูเวลาเนี่ยเพื่อนๆต้องดูข้างล่างเขามีคำว่า H H ก็คือ hour นะฮะเราจะมองนาฬิกาเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ 11 โมง ฝั่งนี้จะเป็นเข็มที่บอกนาทีนะฮะ 11 โมงประมาณ 10 นาทีนะครับแล้วที่เดินเดินอยู่นั่นคือเข็มวินาที แล้วนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยนะครับ เขาก็จะมีอยู่หลายสีนะฮะสีที่บนข้อที่บน มือผมตอนนี้คือสีแดงนะแล้วตอนนี้เขามีสีใหม่ออกมานะเป็น ice blue กับสีเขียวนะฮะ ซึ่งเป็นสีที่สวยมากนะครับเมื่อ นาฬิกามาแล้วผมอาจจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับตัวเรือนเนี่ยจะเป็น stainless steel นะครับแล้วก็เป็น PVD สีดำนะฮะฝาหลังเป็นฝาหลังทึบ ส่วนตัวสายเนี่ยก็จะเป็น ลักษณะเปลี่ยนสายได้แบบง่ายดายนะฮะแค่กด นะครับ ตามสมัยนิยม นาฬิกาเรือนนี้เนี่ย กันน้ำอยู่ที่ 10 บาร์หรือ 100 เมตรนะฮะซึ่ง 100 เมตรจริงๆก็อาจจะพอที่จะใส่ลงไปในสระว่ายน้ำได้นะครับ สายยางสีแดงสวมใส่สบายนะครับแต่จุดอ่อนของทาง Behrens อย่างที่ผมเคยพูดก็คือสายเขาจะยาวไปนิดนึงนะฮะสำหรับคนที่ข้อมือไม่ใหญ่นะครับก็อาจจะทำให้มีความรู้สึกว่าตัวหางมันเนี่ยยาวนิดนึงนะครับแต่ถามว่าเป็นอุปสรรคในการใส่ไหมก็ไม่ แล้วก็เป็นสายยางที่สวมใส่สบายนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นข้อให้ดูนะครับ เมื่อขึ้นข้อแล้วเนี่ยนะครับก็จะสังเกตเห็นว่านาฬิกาเนี่ยดูเด่นดูสวยงามนะครับสีที่แสดงอยู่บนข้อมือเนี่ยเป็นสีที่ทำให้นาฬิกาเรือนนี้ดูมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร แล้วในขณะเดียวกันก็คือว่าใส่เป็นแนวสปอร์ตอาจจะเหมาะกว่าใส่กับสูทที่ทำงานนะครับ อย่างสีนี้เนี่ยอาจจะแรงไปสำหรับที่จะใส่กับชุดทำงาน แต่หลังจากนี้เนี่ยเขาจะมีสีอื่นๆให้เลือกอีกหลายสีนะฮะ ซึ่งสีใหม่อย่างที่ผมบอกก็คือ Ice Blue กับตัวสีเขียวที่เป็นพาสเทลนะฮะสองสีนั้นอาจจะเหมาะสมกับการใส่กับ ชุดทำงานมากกว่านี้ครับ ครับเพื่อนๆทุกคนเป็นไงครับ นี่ก็คือ SSC Watch Review นะครับ ผมจะนำนาฬิกาต่างๆมารีวิวให้ดู ชอบไม่ชอบคลิปรีวิวประเภทนี้ก็ขอให้เพื่อนๆ ช่วยกัน แจ้งให้ผมทราบนะครับ โดยการคอมเมนต์นะฮะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่ผมจะได้นำนาฬิกาต่างๆ มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็สำหรับ SSC Watch Review ในตอนนี้ก็ขอตัวแค่นี้นะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ